Wager ก็คือพอเรากดใช้มันแล้วก็ทำตามที่มันบอกแล้วก็จะได้เงินนั่นแหละ โดยมันจะมีเป็น stage หรือว่าเป็นขั้นๆ ก็คือขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ย เราทำได้ถึงขั้นไหนก็จะได้เงินตามนั้น โดยที่แต่ละขั้นเนี่ยมันจะเสร็จไปเป็นตาตาก็คือ อย่างเช่นอันนี้ก็คือให้ยิงสิบคน ก็คือในตาไหนที่เรายิงได้สิบคนปุ๊บ เราก็จะได้อันนี้เพิ่มขึ้นมา ตานี้ยิงได้อีกสิบคน ก็จะได้อันนี้เพิ่มขึ้นมา stage ก็คือเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอเราทำได้จนถึงขั้นสูงสุดอย่างอันนี้คือขั้นที่สิบก็จะได้ตังค์ตามนี้ไป แต่ถ้าตาไหนเราทำไม่ได้ มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนตาที่เราทำไม่ได้ อย่างสมมุติตาถัดไปผมทำไม่ได้เนี่ย ก็จะเพิ่มตรงนี้เป็นหนึ่งทับสิบ แล้วก็ถ้าไม่ได้ไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึงเก้าทับสิบ ก็คือจะห้ามแพ้แล้ว แล้วก็พอทำไม่ได้อีกตาหนึ่งเนี่ย ก็คือจะได้เท่าที่ได้ตอนนี้ไปเลย เงินที่ได้เนี่ย เวลาเรากดใช้มันก็จะมีให้เลือกว่า เราจะเหมือนลงเงินเท่าไหร่ ก็คือเหมือนซื้ออันนี้แหละ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อหมื่นหนึ่งเยอะสุดก็จะได้ตังค์ตามนี้ ถ้าเราซื้อแบบไม่ฟรีเลย ก็คือจะได้ตังค์ตามนี้เวลาได้ ซึ่งผมไปไล่มาแล้ว อย่างตัวดำๆนี่คือตังค์ที่เราใช้ซื้อ แล้วก็ขาวๆตรงนี้ก็คือตังค์ที่เราได้ แล้วก็ส้มๆวันนี้ก็คือตังค์ที่เราได้จริงๆ ก็คือตังค์ที่เราได้ลบตังค์ที่เราใช้ซื้อ ผลที่ได้ก็คือแทบทั้งหมดเลยอะเราซื้อด้วยเงินเยอะสุดเนี่ยจะได้ตังค์เยอะที่สุด อันนี้ก็คือเลขคอลัมน์ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ผมลองใส่สูตรดูว่าอันไหนจะได้เยอะที่สุด ก็คือแทบทุกกรณีเลย ถ้าเราใช้เงินซื้อเยอะที่สุดเนี่ย ก็จะได้ตังค์เยอะที่สุด กรณีเดียวที่ไม่เป็นอย่างนั้นก็คือ wager มันจะมีอยู่สองแบบ คือเริ่มแรกได้ สองหมื่นห้าพัน กับเริ่มแรกได้หมื่นหนึ่ง กรณีที่ไม่เป็นอย่างนั้นก็คือ อันที่เริ่มแรกได้หมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำได้แค่ stage เดียวเราจะไม่ได้ตังค์เลย พอสอง stage ขึ้นไปเนี่ยก็คือจะได้ตังค์เยอะสุดแล้ว กับอีกกรณีหนึ่งแหละที่จะได้ไม่เยอะที่สุดก็คือทำไม่ได้สัก stage เลยก็จะเสียหมื่นหนึ่งไปฟรีๆ แล้วก็สำหรับ wager ทุกอันเลยเนี่ย เราจะต้องมีรถอย่างน้อยหนึ่งคันที่ rank สามขึ้นไป ในไอ้รถที่เราเอาไป ถึงจะนับว่าเราทำ ถ้าเราเอาต่ำกว่านั้นไปเนี่ย มันจะเหมือนเราไม่ได้เล่นเลย อย่างอันนี้เนี่ยถึง stage แปดทับสิบ แล้วก็ตาที่เล่นไม่ได้เนี่ยหนึ่งทับสิบ แล้วก็ลองกด rank สองเข้าไป พอเล่นจบก็คือไม่เห็นมี wager อะไรขึ้น แล้วก็จำนวนทุกอย่างก็ยังเท่าเดิม แล้วก็มันให้ทำอะไรบ้างเนี่ย ก็ดูที่มันเขียนตรงนี้ อย่าง อย่างเช่นอันนี้ก็คือได้ Victory หรือว่า อันนี้เนี่ยก็คือได้อันนี้แล้วก็เอามาไว้ชี้มันก็จะมีบอกว่าให้ทำอะไร แล้วก็อันไหนที่มันเป็น award ขาวๆชี้ได้แบบเนี้ย ก็สามารถไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมได้ที่วิกิของ War Thunder ก็ซึ่งจะแปะไว้ให้แล้วในคำบรรยาย แล้วก็กด Ctrl F หา นั่นแหละ ซึ่งก็ถ้าใครยังอ่านไม่เข้าใจเนี่ยก็ จากนี้ไปผมก็จะมาไล่ให้ฟังเลยว่ามันมีให้ทำอะไรบ้าง เพื่อความง่ายก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบแล้วกัน แบบแรกก็คือทำให้เยอะที่สุด และอีกแบบก็คือที่เหลือ เนื่องจากไอคอนมันเล็กเนี่ยมันอาจจะดูยากก็ ไปไล่คลิกอ่านชื่อเอาแล้วกัน เริ่มจากแบบที่ทำให้เยอะที่สุดก่อนก็จะมีตามนี้ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือให้ได้ award พวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือ award พวกนี้ที่เราได้ตอนจบเกม มันมีให้ทำอะไรบ้างก็จะเป็นตามนี้เลยครับ อธิบายเพิ่มเติมก็คือไอ้สองอันอย่างเงี้ย มันคือให้ทำอย่างเดียวกัน แต่ว่าจำนวนที่ทำไม่เท่ากัน อันนึงจะต้อง สิบสอง ขึ้นไป แล้วก็อันนึงจะ สิบเอ็ด ลงมา แล้วก็ที่บอกว่าเป็น เอ ไอ ก็คือเป็นพวกรถเรือตาม map เครื่องบิน เวลายิงได้มันจะไม่ขึ้นเป็นชื่อ ส่วนผู้เล่นก็คือผู้เล่นนั่นแหละ แล้วก็แต่ละบรรทัดเนี่ยก็คือเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แล้วก็ Unstoppable ก็คือจะมีทางเลือกเยอะกว่าเดิมอีก ก็คือยิงได้ทั้งภาคพื้นแล้วก็เครื่องบินเลย แต่ว่าต้องเลือกยิงอย่างใดอย่างหนึ่งนะ มันไม่นับรวมรถถังเครื่องบินอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะดูได้คร่าวๆว่าเราทำอะไรเท่าไหร่แล้ว ได้ตรง scoreboard โดยการกด tab หรือว่าดูตรงหลังจบ โดยแต่ละอันก็จะเป็นตามนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ว่า assist คืออะไร ก็คือเรายิงมันเสียหายไปบ้างแล้ว แต่ว่าคนอื่นเป็นคนยิงมันตาย และที่เหลือผมก็จะไล่ไปเลยแล้วกัน ก็คือ Golden Battle Wager เนี่ย ก็คือชนะแล้วก็ยิงผู้เล่นได้ ซึ่งระดับ Rookie กับ Officer เนี่ย ก็คือยิงแค่คนเดียว แต่ว่าถ้าเป็น Commander เนี่ย คือต้องยิงสามคน อันนี้จะได้ทองเลยนะ ตามที่เห็น ต่อมาก็คือ The Best Squad ซึ่งเอาจริงๆมันก็จะเป็นแบบที่มากที่สุดในหนึ่งตาแหละ แต่ว่าขอแยกออกมาอธิบายแล้วกัน Best Squad เนี่ยมันจะนับจาก Teamwork แล้วก็ Supporting Fire Teamwork เนี่ยก็คือเราอยู่ใกล้ squad หรือว่าคนที่ชื่อเขียวๆ ในระยะ หนึ่ง กิโลสำหรับเครื่องบินด้วยกัน สาม กิโลสำหรับเครื่องบินแล้วก็รถถัง หนึ่งร้อย เมตรสำหรับรถถังด้วยกัน Supporting Fire ก็คือ Assist Squad เราเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้กันด้วยก็จะได้ Teamwork ไปด้วย สรุปคือ Best Squad เนี่ยก็คือจะต้องทำไอ้สองอย่างเนี้ยให้เยอะที่สุดในแมตช์นั้น คนที่ทำได้เยอะที่สุดนะตอนนั้นอยู่เนี่ยก็จะขึ้นเป็นดาวประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามีหลายคนแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็จะได้ตามจำนวนคนเลย อย่างเช่นอันนี้มี สาม คนก็คือยิงคนหนึ่งแล้วก็ได้ทีมเวิร์กสองคนในทีเดียวเลย ด้วยระยะเครื่องบินกับรถถังที่ไกลเนี่ย ก็จะแนะนำให้เล่นเครื่องบินแค่คนเดียว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเล่นรถถัง พอเครื่องบินทิ้งได้อะที่เหลือก็จะได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องอยู่ใกล้กันมาก ต่อมาก็จะเป็น Mission Maker ก็คือยิงได้คนแรกแล้วก็คนสุดท้ายของตา และอีก สองอันก็ตรงตัวก็คือ Victory ชนะ แค่นั้นเลยไม่ต้องมี Activity อะไรเพิ่ม แล้วก็ยิง ห้า กับยิง สิบ คนก็ก็ตามนั้น แต่ถ้าเป็นในโหมด Realistic กับ Simulator มันจะเหลือแค่ ห้า คนกับ สาม คนเท่านั้น แล้วก็นับรถถังกับเครื่องบินรวมกันได้ แต่ว่านับแค่ผู้เล่นเท่านั้นสำหรับ wager ที่แนะนำเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าทำเท่าที่มีละกัน เพราะว่าผมเล่นมาแบบ สามพัน ชั่วโมง ก็ยังมีแค่อย่างละ สามสิบ สี่สิบ อันเท่านั้นเอง แต่ถ้ามีเยอะๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เลือกทำง่ายที่สุดก็คงจะเป็นยิง สิบ คนหรือว่า ห้า คนใน Realistic หรือว่าถ้ามีเพื่อนไปเยอะๆก็ Best Squad ง่ายสุด สองอันเนี้ยจะเป็นอะไรที่เล่นไปทำไปได้เลย แล้วก็ยังมีอีก สอง อันที่มานั่งเก็บมันอย่างเดียวก็คือ Thunderer ก็คือไปไล่ฟาร์มปืนให้เยอะที่สุดในเกม แล้วก็ Mission Maker ก็คือรีบไปยิงคนแรก แล้วก็รอแมตช์ไปแล้วก็ พยายามยิงให้ได้คนสุดท้าย ก็เท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ